สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆในช่องทางYouTube นะครับหลายๆท่านนะครับวันนี้มาพบกับร้านนรัญศักดิ์นะครับ ก็จะพามาชมนะครับ power นะครับหน้าลายนะครับพูดง่ายๆหน้า mix นะครับ ของ NPE นะครับ NPE นะครับ PMD นะครับ PMD 550 วัตต์ MP3 นะครับ550 วัตต์ MP3 แล้วก็ใช้ไม้ได้ 4 ตัว 1 2 3 4 นะครับ อันนี้ จะเป็นของแจ็ค RCA ก็เปิดเพลงเรานะครับ อันนี้ไม่ต้องไปเปิดเพลงนะครับ สัญญาณมันแรงนะครับ เราเอาไว้ใช้ไมค์ดีกว่านะครับ ปุ่มนี้นะครับ จะเป็นปุ่มของMP3 นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นของ Echo ถ้าเราอยากใช้ไมค์เป็น Echo นะครับ เรากดตัวนี้ปุ๊บ นะครับเราก็มาหมุนนะครับ กดตัวนี้มันก็จะเป็น Echo แล้วนะครับ เอาเบาแรงขึ้นกับอยู่นี่ปรับ Echo นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ จะมีตำหนินะครับ มีปัญหาหนึ่งอย่างนะครับ มีปัญหาหนึ่งอย่างก็คือบลูทูธ เล่นไม่ได้นะครับบลูทูธ USB เล่นไม่ได้ ลูกค้าต้องเอาไปเช็คเองนะครับ เพราะว่าทุกอย่างปกติหมดนะครับ มันก็เหมือน power หน้า มันก็เหมือนเป็นตอนนี้มันก็เป็นหน้าลายทั่วไปนะครับ แต่ไม่มีบลูทูธแล้วก็ USB ครับก็เป็นเราเปิดหน้าลายเปิดอะไรเครื่องไฟดนตรีได้ปกติ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ได้ปกติ เราเปิดเพลงแล้วก็เสียบ RCA เราปกติเรานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีผลต่อเสียงนะครับตำหนิตรงนี้นะครับ เปิดไม่ติดนะครับ ผม test แล้วนะครับ มีทั้งหมดอยู่2เครื่อง มีทั้งหมดอยู่2เครื่องนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ มีทั้งหมดอยู่2เครื่อง มีตำหนิอยู่2เครื่องนะครับบลูทูธไม่ติดทั้ง2เครื่อง นะครับ ตัวนี้ก็เครื่องใหญ่มากนะครับข้างในนะครับ ก็ ใช้งานประชาสัมพันธ์เครื่องเสียงได้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูข้างในก่อนนะครับ เดี๋ยวลองแกะข้างในดูนะครับ เดี๋ยวเปิดดูข้างในนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่อง550วัตต์นะครับนี่ครับ โอ้หม้อแปลงใหญ่มากนะครับ อันนี้หม้อแปลงนะครับ อันนี้หม้อแปลงนะครับ อันนี้หม้อดัน อันนี้หม้อแปลง อันนี้หม้อดันนะครับ หม้อดันก็คือดันสาย ไฟของฮอนนะครับ อ้อมหมู่บ้านได้นะครับ อ้อมศาลา อ้อมวัด อ้อมโรงเรียนได้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นของหม้อของอันนี้ครับทรานซิสเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ตัวนี้ก็ต่อไฟ 24 โวลต์ได้นะครับ ถ้าเราต่อฮอนนะครับ ถ้าเราต่อฮอนนะครับ ผมแนะนำเป็นพวกนี้ 70 โวลต์ 100 โวลต์นะครับ แต่ถ้าต่อเป็นตู้ลำโพงเรานะครับ ต่อ 4 โอห์ม 8 โอห์มเราปกติแต่ถ้าต่อฮอนต่อตัวนี้นะครับ ลากสายลายได้นะครับ 70 โวลต์หรือ 100 โวลต์ได้นะครับ แต่บลูทูธจะใช้งานไม่ได้มีตำหนิตรงบลูทูธนะครับ ทั้ง 2 ตัวนะครับ 550 วัตต์นะครับ มือหนึ่งก็น่าจะมีหมื่น ไม่16,000ก็หมื่นกว่าแน่นอนนะครับ 16,000 17,000อยู่แล้วนะครับ มือหนึ่งนะครับ อันนี้มือสองนะครับ มีตำหนิแค่บลูทูธ USB เล่นไม่ได้นะครับ เครื่องใช้งานปกตินะครับ ทางร้านเอาแค่ 3,500 บาทต่อตัว นะครับ ตัวละ 3,500 บาทนะครับ นะครับ ทางร้านคิดแค่ 3,500 บาทพอ เอาไปย่อมๆไปเลยนะครับ ตัวละ 3,500 บาท มีอยู่ 2 ตัวนะครับ อีกตัวนะ อีกตัว อันนั้น อีกตัว อันนี้ อีกตัวนะครับ ตัวที่รีวิวนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวละ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ เดี๋ยวมาลองเสียงกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวลองเสียงกันดูนะครับ นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นของ เบสกลางแหลมนะครับนะครับ อันนี้กลางนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง นะครับอันนี้โลนะครับ อันนี้จะเป็นของเกณฑ์เข้าเฉยๆนะครับนะครับ นะครับ นะครับ เราสามารถแต่งได้นะครับนะครับ อันนี้แต่งได้นะครับ เราไปเสียบตรง8 โอห์ม8 โอห์ม16 โอห์ม4 โอห์มนะครับ เราไม่ต้องไปเสียบสายฮอนนะครับ เสียบสายฮอนก็ พวก70 โวลต์100 โวลต์นะครับ จะไปทางหัวกระจายข่าวนะครับ ไม่เกี่ยว นะครับผม ถ้าเราเปิด PA เราเปิดเป็น8 โอห์ม16 โอห์มนะครับ ในใช้งานได้หลากหลายนะครับ ใน หอประชุมนะครับ โรงงานนะครับ ก็ในวัดนะครับศาลานะครับได้หมดนะครับ หรือจะเป็นงานเครื่องไฟได้นะครับ ลากสายยาวได้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มราคานะครับ550 บาท 3,500 บาทเองนะครับ ก็ ไม่ซีเรียสตรงบลูทูธนะครับ ก็เป็น mix ธรรมดานะครับ ก็เหมือนหน้าลายธรรมดาทั่วไปเรานะครับ ไม่มีบลูทูธ USB นะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับ ได้รุ่นใหม่ แล้วก็ พวกอะไรอะไรมันก็ใหม่กว่านะครับผมรุ่นใหม่ นะครับ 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 นะครับใช้งานปกตินะครับนี่ นะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับราคาอยู่ที่ 3,500 บาทมีอยู่2เครื่องนะครับ 0837398945 นะครับโทรมาแค่เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับไม่โดนโกงแน่นอนนะครับ มิจฉาชีพเยอะนะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับตอนนี้มิจฉาชีพเยอะก็โทรเข้ามาเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับสั่งสินค้ามือหนึ่งมือสองมีให้บริการนะครับเนี่ยครับ ทางร้านก็มีเยอะนะครับเนี่ยครับ แทบรีวิวแทบอะไรแทบไม่ไหวนะครับก็เลือกตัวรีวิวไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่ากันนะครับ สนใจสินค้าตัวอื่นก็โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปต่อไปนะครับขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างมากนะครับที่เข้ามาอุดหนุนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ550 วัตต์มีอยู่2เครื่อง 3,500 บาทนะครับสวัสดีครับ